สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าสั่งต่อมาจากเมืองเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มอยู่นะคะ เต็มอยู่เนี่ย เต็มดีอยู่นะคะเพื่อนๆ 8 กิโลเนาะค่ะ 8 กิโลเนี่ย ข้างล่างยิ่งเต็มนะคะเพื่อนๆ นะ ข้างล่างแบบเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ จากเพื่อนของพ่อบ้านนะคะ จากเพื่อนของพ่อบ้านเนาะค่ะ ที่เมืองเลยนะคะ ต้องขอบคุณพ่ออ้นนะคะ พ่ออ้นเนาะค่ะ ต้องขอบคุณพ่ออ้นนะคะ อุตส่าห์เป็นธุระจัดการส่งมาให้ยายจ๋านะคะ นี่เป็นรอบที่สองนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะฝากเบอร์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆ สั่งจองต่อได้ ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ยายจ๋าสั่งมา 8 กิโลนะคะ ทั้งหมดเพิ่นจะสั่งมาให้ ยายจ๋าก็จะสั่งเอาหนึ่งลัง สองลัง สามลัง อีหยังก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ ยายจ๋ารมควันเพิ่นด้วยนะคะเพื่อนๆ รมควันเพิ่นด้วย ลังใหญ่มากนะคะ นี่ ถ้าอะไรเสร็จอะไรเสร็จก็คงจะได้แบบเยอะเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ โอ้ ข้างล่าง ข้างล่างได้เยอะมากนะคะเพื่อนๆ รอดูตอนยายจ๋าแกะนะคะ รอดูตอนยายจ๋าแกะ อันนี้ยายจ๋ามารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูก่อน เงาเนาะ เยอะค่ะ ลังดีนะคะ ลังดี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลังนะคะเพื่อนๆ ลังดีค่ะ ลังดี แน่นเลยค่ะ แน่นเลยนะคะ ทั้งหมด 8 กิโลนะคะเพื่อนๆ รอดูตอนยายจ๋าแกะแล้วนะคะ ว้าว เพื่อนๆ แม่นสวยงาม สวยงามอลังการมากๆ เสียงฝนก็สิดังแน่เด้อเพื่อนๆ ฝนตกมาเนี่ย สวยงาม ทั้งหมดสี่แผงเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ อวบๆ เหมือนดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อ แต่ยายจ๋าจะไม่ให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ เพราะหนาวก็อยากหนาวจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ มันอยากหนาว มาดูกับยายจ๋าเลยนะคะ แต่ยายจ๋าจะตัดไปเลยเนาะค่ะ มันจะใช้เวลานานเกินไปคนเดียว ปวดเบิดหลัง ได้เยอะมากๆ สมกับ 8 กิโลค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเสี่ยวเด้อ
อลังปังทุกแบรนด์ ดีลนี้ที่ลาซาด้าเท่านั้น ไอเทมเท่ดูแล
นี่ แผงเล็กนะคะ อันนี้แผงเล็ก แผงที่หนึ่ง แผงที่สอง แผงที่สาม มีสามแผงนะคะเพื่อนๆ คุ้มค่า คุ้มราคามากนะคะ สั่งตรงจากเมืองเลยนะคะเพื่อนๆ สะออนเลยได้เพื่อนๆ แบบงามงามมากๆ คุ้มค่า คุ้มค่า อันนี้เป็นรังที่สองแล้วเนาะ ฮังที่สอง บ้านเฮาเอิ้นก็ได้เนาะจ้ะ กำลังเข้าพรรษา ยายจ๋าก็ขอโทษสำหรับคนที่บ่ได้กินอิหยังไป คนที่แพ้ก็มีเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวยายจ๋ามักนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เบิ่งโดยรวมเนาะค่ะ ก็บ่ได้ให้เบิ่งวิธีที่อันนี้ อันนี้ยายจ๋าแกะ แกะ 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 เปิดหัว โอ้ย อวบอิ่ม ค่อนข้างคุ้ม คุ้มราคา รอดูตอนยายจ๋าแกะเลยนะคะ ขอโทษเด้อเพื่อนๆ ฝนก็ตก ยายจ๋าก็อยากหนาว หอบเข้ามาแกะในห้องพร้อมได้เดี๋ยวนี้ฮะ มาลุ้นกับยายจ๋าเลยเด้อเพื่อนๆ สุดยอดเพื่อนๆ เกินคุ้มมากๆ เพื่อนๆ เต็มถาดเลยจ้า คุ้มค่า 8 กิโล เต็มถาดเลย คุ้มค่ามากๆ เพื่อนๆ คุ้มค่าอีหลี อันนี้คือนางกินได้ ได้แบบถาดส้มตำใหญ่ๆ เลยเด้เพื่อนๆ บ่แม่นน้อยๆ เด้ ยายจ๋าแกะแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนแกะเนาะค่ะ แบตก็บ่ค่อยดีพร้อมนะเพื่อนๆ แล้วก็นาน แล้วก็แกะคนเดียวพร้อม ขอบคุณนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินตัวต่อลูกต่อ ของธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋าสั่งมาจากเพื่อนของพ่อบ้านเนาะค่ะ ที่อยู่จังหวัดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจ ยายจ๋าจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ สอบถามได้นะคะเพื่อนๆ คุ้มค่าค่ะ 8 กิโลนะคะ อุ้ย อันนี้ยายจ๋าบ่ได้ชั่ง มือจนถึง ชั่งที่เราแกะแล้วนะเพื่อนๆ ยายจ๋าบ่ได้ชั่งเบิ่ง อลังการมาก ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ขอบคุณมากมายที่มากินแกงต่อ ต่อตัวอวบๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เสียงฝนกะดังค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ